มาร้านแรกกันก่อนเลยนะคะ วันนี้เราเจอน้องเจมส์ร้านแรกเลย
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเจมส์สวนมุมไม้บ้านนะคะ
ครับ
เดี๋ยวให้เบอร์โทรลูกค้าก่อนเลยนะคะ
ครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์แปดเจ็ด ครับ เก้าเก้าสอง ครับ หนึ่งสามสี่เก้า นะครับ
อ่าค่ะ
แอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือทักที่เพจสวนมุมไม้บ้านครับ
ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่ามีราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ โอเคค่ะ
อ่า โซนนี้นะครับตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นทั้งสามต้นร้อยทั้งหมดเลยนะครับ
อ่ามีสามต้นร้อยทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวป้อมจะกวาดกล้องให้ทุกๆท่านดูนะคะ ก็จะมีเป็นไม้จิ๋วไม้มงคลนะคะ
ครับ ออมเงินแคะครับช้อนเงินช้อนทอง
สามต้นร้อย ครับ
ตระกูลภูแล้วก็ อ่า ตระกูลออมครับ
คร
ออมมัณ
บ โอีเค
ภูราชินีอ่อน
โอเค
ภูงาช้าง ออมทองครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีภูฉลุครับ
ภูชลูนะคะ
แล้วก็มีเล็บคุดด่าง เล็บคุดแคะ
โอเค ค่ะ
ข้างหน้าครับ
นี่น่ารักดีนะเล็บคุดนะคะ
ครับ
เป็นมันไม้แดดไหมน้องเจมส์เล็บคุดเนี่ย
แดดได้ครับ แดดได้ลำไรได้ครับตัวนี้
แดดได้เนาะ อ่าแดดก็ได้ลำไรก็ได้นะคะ
ครับ
นี่นะคะแล้วก็จะมีฝั่งนี้นะคะจะเป็นไซส์กระถาง
ครับห้าสิบบาทครับ
ห้า ห้านิ้วนะคะ ก็ราคาห้าสิบบาทนะคะ
ห้าสิบบาททุกต้นเลยครับอืม
นี่ค่ะมีหลากหลายมากอโกนิมาก็มีนะคะ
อันนี้หลักทรัพย์ อัญมณีแดงอัญมณีขาวครับ
ครับ
แล้วก็ดอกพุดซ้อนด่างแล้วก็จะม
อ่าพุทธซ้อนด่างครับ
ี สับปะรดสีครับ
เออเมื่อวานเห็นมีคนถามพุทธซ้อนด่างไม่รู้เอาไปหรือยังเนาะเห็นเข้ามาคอมเมนต์อยู่
เอ่อเอาไปแล้วครับต้นหนึ่งครับ
เอาไปแล้วเนาะ อ่าโอเคนะคะใครยังไม่มีเงินไหลมาด่างขาวนะคะ นี่ค่ะเป็นแบบเอ่อวางข้อแล้วก็แทง
ครับ แปลงร่างแล้วนะครับ
แบบเป็นต้นใหม่มาแล้วเนาะแล้วก็แปลงร่างแล้วนะคะ
ครับ
นี่แปดสิบบาทเนาะ
แปดสิบบาทครับสองต้นร้อยห้าสิบครับ
โอเค ค่ะ วันนี้มีมาโยอิมาด้วยนะคะ
มาโยอิ หนอนกินครับ
อ่า
ดูไม่ทัน ตอนแรกมันครบ
<laughs> มาโยอินอนกิน
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ชำนาญรากแข็งแรงนะครับ พร้อมออกยอดใหม่แล้วครับ
โอเค ครับมาโยอินะคะ
ตัวนี้ ราคายังไม่รวมส่งนะครับ
ครับผมอ่า
แล้วก็จะมีบอล วันนี้บอลมาน้อยครับ
วันนี้ไว้ไว้ลาวาหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะมิโดริ
ไว้เราอะ หนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็มิโดริห้าสิบบาท
ค่ะมิโดริห้าสิบ
ครับ แล้วก็จะมีหน้ากากฟาโรห์ครับหนึ่งร้อยบาทครับ
ค่ะ หน้ากากฟาโรนะคะ ตัวนี้ก็
มุยสไลด์แปดสิบบาท
มุยสไลด์แปดสิบบาทนะคะ
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
<laughs>
<laughs> มันน้องโดนฝนเยอะครับ
อ่าโอเค
เลยยัง ยังไม่ได้ปุ๋ยครับ
ครับก็คือช่วงนี้เดี๋ยวเราต้อง
อ่า
ต้องต้องเติมปุ๋ยเนาะ
ใช่ครับ
อ่า
แล้วอีก ผมก็จะรีบเติมปุ๋ยแล้วครับ เพราะว่าช่วงที่แล้วฝนตกตลอดทุกวันเลย
ใช่เราก็คือเรางดปุ๋ยกันยาวๆนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวเนี่ยวันนี้จริงๆโคราชอากาศเย็นเนาะเจมเนาะ
ใช่ครับลมลมเย็นสบาย
อากาศเย็นแล้วนะคะเนี่ยค่ะลมเย็นสบายแล้วนะคะ เดี๋ยวด้านหลังนะคะ จะเป็นต้นไทรใหญ่เนาะ
ครับอันนี้จะเป็นรวยทรัพย์ด่างครับต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ครับ
อ่าโอเคแล้วก็จะเป็น
แสงจันทราครับ
ครับผม
หนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ แสงจันทรา
ครับ แล้วก็จะเป็น เอ่อ บัลลังก์เจ้าสัวครับ
ครับบัลลังก์เจ้าสัวนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนั่นเองนะคะ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ครับ แล้วก็จะ
วันนี้จะมีสิงหาโมลามาด้วยนะคะ
สิงหาโมลาเป็นไม้ป่านะครับ
อ่าส่วน
สองร้อยห้าสิบบาทครับ
สองร้อยห้าสิบนะคะ สิงหโมลา ต้นนี้ถ้าเกิดจะจะส่งเนี่ยก็มันจะมีค่าค่าขนส่งนะคะช่วงนี้ต้องเอ่อดูดีๆ
ครับ
<laughs> ดูดีๆเนาะว่าเราจะส่งที่ไหนอะไรยังไง เพราะว่าค่าขนส่งขึ้นเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ค่าขนส่งขึ้น ขึ้นแพงมากเลยครับ
ขึ้นแพงมากเลยเนาะต้นนี้จำหน่ายไหมจ๊ะ
อันนี้
อันนี้โชว์เหรอ
มนครับ มนต์สวรรค์
มนต์สวรรค์น้องเอามาโชว์สามร้อยบาท
สามร้อยบาทครับ
ขายเหรอ
<laughs> ขายแต่เฉพาะหน้าร้านครับไม่ได้ส่งครับต้นนี้ครับ
<laughs> โอเค โอเคอันนี้มันต้นใหญ่นะคะใครแวะมาได้นะคะที่ที่ตลาดเซฟวันนะคะ
ครับ
แล้วยิ่งช่วงนี้คือเอ่อหน้าหนาวมาแล้วนะคะ ต้นไม้นะคะ ก็จะมีหลากหลายมากๆเลย ค่าเช่านะคะ ภายในเดือนตุลาเนี่ยยังฟรีอยู่นะคะ จะเริ่มเก็บนะคะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ ล็อกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใครสนใจมาขายก็ทักเข้ามาในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ หรือติดต่อป้อมมาก็ได้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวป้อมจะให้เบอร์ติดต่อเนาะวันนี้น้องเจมส์นะคะ คือจะอยู่ยาวๆเลยเนาะ
ครับ
อยู่ยาวเจอกับน้องเจมส์ได้ที่ตลาดนะคะอ่ะฝากเบอร์โทรกับร้านอีกครั้งหนึ่งเลยครับ
ครับเบอร์โทรครับ ศูนย์แปดเจ็ด ครับ เก้าเก้าสอง หนึ่งสามสี่เก้า ครับ แอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยครับ
ครับโอเคขอบคุณน้องเจมส์มากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ